ระวังหัวชนทีวีนะ
ระวังเดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากกิจกรรมสนุกสนุกแล้วพี่ตั๊กเนาะให้ได้เคลื่อนไหวร่างกายกันนิดนึงนะคะ ค่ะ
กิจกรรมว่าอะไรนะผลไม้รวมเนาะ
ผลไม้รวมนะคะมีแอปเปิ้ลนะคะมีละกอมีมะละกอนะคะแล้วก็มีส้มนะคะมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันนะคะโดยอันแรกเลยพวกเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเป็นผลไม้ชนิดไหน นะคะเลือกก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ปุ้ยพูดชื่อผลไม้อะไรเราก็ยกมือนะคะว่าเราจะเป็นผลไม้อันนั้น นะคะแล้วก็จำไว้ของเราเนาะใครจะเป็นแอปเปิ้ลคะ
เลือกเราต้องเลือกคนละหนึ่งผลไม้นะคะอ่ะใครเป็นแอปเปิลยกมือเลยค่ะ
เลือกค่ะ เลือกเลย แอปเปิ้ล จำไว้นะคะใครจะเป็นมะละกอคะ
มะละกอ
มะละกอ ค่ะ
โซนนี้นิดหน่อยมะละกอนิดหน่อย
นิดนึงชอบกล้วยนะคะส้มค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวถ้าพี่พูดชื่อผลไม้ชนิดไหนคนที่เป็นผลไม้ชนิดนั้นนะคะให้ย้ายที่นะคะวิ่งเปลี่ยนที่ นะคะไม่อยู่ที่เดิมเนาะ ใครที่เข้าที่เป็นคนสุดท้ายนะคะในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมายืนแทนที่ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรให้ทำนะคะโอเคเนาะ ลองค่ะ กล้วย ย้ายค่ะย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะใครเป็นกล้วยโอ้เมื่อกี้กล้วยเป็นแถบเลยนะ ค่ะส้ม ค่ะ ช่วยจับให้พี่ด้วยนะคะเดี๋ยวนะช่วยจับให้พี่ด้วยเนาะช่วยจับด้วยนะว่าใครคนสุดท้ายนะคะมะละกอ แอปเปิ้ล ส้ม
นะ
เป็นน้องอิง
มีพยานนะคะอิงเนาะ ย้ำอีกทีว่าดูแลความปลอดภัยของแต่ละท่านด้วย
ด้วย
เนาะนะคะ
นะคะ โอเคค่ะ น้องอิงคะคุณเป็นผู้โชคดีเนาะเดี๋ยวพี่มีคำถามให้น้องอิงค่ะนะคะว่าเมื่อวานที่เราอบรมกันไปเนี่ยค่ะน้องอิง ทำกิจกรรมแล้วรู้สึกยังไงบ้างเมื่อวานนี้
รู้สึกว่าตัวเองมีการพัฒนาขึ้น
ค่ะอ๋อน้องอิงบอกว่าตัวเองมีการพัฒนาขึ้นนะมีอะไรบ้างคะยกตัวอย่างให้เพื่อนฟังนิดนึงค่ะ
ทั้งการพูดการสื่อสารและการแสดงออก
ค่ะ ค่ะอ๋อทั้งเรื่องของการพูดการสื่อสารการกล้าแสดงออกเราจะเห็นน้องอิงแบบว่าอาสาบ่อยมากเลยนะคะขอบคุณอิงมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวพี่
ผลไม้รวมค่ะ
คะ
อุ้ย
อิงต้องหาที่อยู่ด้วย นะคะ
งั้นอิงก็อีกรอบหนึ่งค่ะ
ให้อิงพูดอีกรอบนึงค่ะแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มผลไม้รวมอะไรดีคะ น้องแกรนคะถามน้องแกรนนิดนึงค่ะนะคะเมื่อวานเนี้ยที่เราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะสิ่งที่ตัวน้องแกรนได้เรียนรู้หรือว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างคะลองบอกเพื่อนนิดนึงค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ แก้ปัญหา
ค่ะ
แล้วก็ได้
อ่าฮะ อ๋อได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นนะคะว่าปกติไม่คุยกับใครเนาะแล้วการแก้ปัญหาที่เราได้นี่มันเป็นยังไงคะยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึง
ปัญหาครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ก็คือปกติก็ไม่ค่อยคุยกับที่บ้าน
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้รู้จักการแก้ปัญหาครอบครัวได้ ได้เริ่มคุย
ค่ะอ๋อปกติไม่คุยกับที่บ้านเนาะแต่พอเมื่อวานเนี่ยมาทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มคุยได้นะคะโอเคขอบคุณแกรนมาก แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มผลไม้รวม
เอาผลไม้รวม
ผลไม้รวมค่ะ
ผลไม้รวมไปค่ะ โอเคค่ะนะปรบมือให้กับตัวเองค่ะทุกท่านยอดเยี่ยมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราหาที่นั่งนะคะหันหน้ามาด้านโปรเจคเตอร์ได้เลย ค่ะเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันหัวข้อแรกวันนี้ก็คือทำอย่างไรให้มีภูมิคุ้มกันตน นะคะเมื่อกี้เราทวนไปแล้วว่าภูมิคุ้มกันตนมี3อย่างนะคะที่เพื่อนช่วยเราเนาะเมื่อกี้เนาะนะคะเรื่องของการมีสติใช้สื่อออนไลน์ใช่ไหมคะพึ่งพาตนเองได้แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะวันนี้จะได้รู้ว่าทำอย่างไรเราถึงจะมีภูมิคุ้มกันตนเนาะวัตถุประสงค์นะคะก็เสริมสร้างการคิดนะคะเสริมสร้างการคิดของเราเนาะเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันตนนะคะก็เป็นหัวข้อแรกสำหรับวันนี้นะก็เริ่มต้นด้วยการให้เราเลือกเนาะอีกแล้วนะคะชีวิตเราต้องเลือกเสมอเนาะนะคะคราวนี้มี2อย่างให้เลือกค่ะ อันแรกเลยเราก็เป็นประชาชนเป็นคนทั่วไป ปกตินะคะอีกฝั่งหนึ่งค่ะให้เราเลือกลองดูเนาะว่าถ้าเราเป็นมิจฉาชีพเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะคะเลือกไว้ในใจไม่ต้องบอกใครนะนะคะ เป็นประชาชนทั่วไปหรือจะเป็นมิจฉาชีพคิดในใจเลือกบทบาทเฉยๆบทบาทนะคะในการทำกิจกรรมเนาะนะคะ
ห้ามบอกเพื่อนนะห้ามบอกเพื่อนนะ
ไม่บอกใครทั้งนั้นนะคะเก็บไว้ในใจเนาะนะคะกลุ่ม Open Chat เราอยู่ใน Open Chat แล้วหรือยังคะ อยู่หรือยังคะ อยู่ทุกคนแล้วเนาะไม่ได้อยู่ถ้าไม่ได้อยู่ก็อยู่เนาะ <laughs> ทำไงดีให้เพื่อนเปิด QR สแกนเข้าให้เนาะนะคะเพื่อนข้างๆอาจจะช่วยนะคะตอนนี้หยิบมือถือมาใช้ได้เพราะว่าเราใช้ทำกิจกรรมกันเนาะค่ะ ดูเลยค่ะใครยังไม่ได้เข้า Open Chat เนาะให้เพื่อนเปิด QR code แล้วก็สแกนเข้า Open Chat หน่อยนะคะโอเคค่ะคราวนี้ค่ะใครที่เลือกเป็นมิจฉาชีพนะคะเราจะตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการ จากสมาชิกกลุ่มคนอื่นจะเป็นอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นอยากได้ชื่อจริงนามสกุลอยากได้เบอร์โทรหรือข้อมูลอะไรหนึ่งอย่างที่เป็นส่วนตัวเนาะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นทะเบียนรถ
เลขบัตรประชาชน
ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้นะคะเพราะนั้นมิจฉาชีพตั้งเป้าหมายหนึ่งอย่างแล้วเราอยากได้อะไรจากเขาหนึ่งอย่างนะคะส่วนสมาชิกกลุ่มทั่วไปนะคะ ทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองปลอดภัย ทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองปลอดภัย โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ปุ้ยแจกกระดาษให้กับพี่กิฟต์นะคะให้เราเขียนแอบเขียนเนาะไม่ให้ใครเห็นนะว่าเราเป็นอะไรนะคะเราอยากได้อะไร โอเคไหมอย่างเช่นเป็นสมาชิกกลุ่มก็เขียนว่าอยากปลอดภัยอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเป็นมิจฉาชีพก็เขียนชื่อเล่นด้วยนะทุกคนเขียนชื่อเล่นนะคะแล้วก็เขียนด้วยว่าเราอยากได้อะไรเนาะ เป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไร มันท้าทายมากนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะใครที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยถ้าสามารถทำสำเร็จตามเป้าหมายของตัวเองได้เนี่ยรับเงินสด200 บาท นะคะแจกจริงไม่มีโม้ แต่ต้องทำสำเร็จตามเป้าหมายตัวเอง200 บาทภายใน5 นาทีนะ บางคนบอกเปลี่ยนทันไหมอยากเป็นมิจฉาชีพแล้วเนาะไม่ทันแล้วนะส่งไปแล้วก็ส่งไปเลยนะคะใครเป็นมิจฉาชีพทำตามเป้าหมายสำเร็จรับเลย200 บาทเงินสด นะคะ ตอนนี้ทุกคนเข้า Open Chat ไว้รอเลยนะคะเข้า Open Chat ไว้รอเลยนะ
ทำได้ทุกวิธีการนะคะ
ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ
เพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการหรือว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ
เนาะเริ่มต้นมาด้วยกัน200แบ่งกัน 50-50 ค่ะใครสนใจเอาเบอร์โทรมาเลยค่ะ เขา <laughs> ก็เล่นกันตรงๆแบบนี้เนาะนะคะ ดูซิมีคนเชื่อไหมนะ มีแบบสอบถามให้ตอบใครตอบได้100 บาทค่ะ
ส่งแบบสอบถามด้วย
อุ๊ย มีคนส่งมาบอกเงินไม่มีอ่ะพ่อป่วย นะคะมีทีมงานเขาส่งไลน์มาบอกขอเบอร์คนชื่อเค้กหน่อยครับอาจารย์ ทีมงานนะเขาชื่อทีมงานนะเขาขอเบอร์โทรคนชื่อเค้กหน่อยครับอาจารย์ เดี๋ยวเผื่ออาจารย์อาจจะส่งไปเนาะ นะใครอยากได้เงินส่งเลขบัญชีมาเลยพร้อมโอนส่งอีเมลมาแบ่งเลย100 บาทค่ะ เนาะอ่ะมีตัวตี้บอกว่าฉันคือ Taylor Swift ฉันจะไปจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศของคุณส่ง True Money มาให้ฉัน200แล้วฉันจะไปหาคุณค่ะที่รัก Taylor Swift เขาก็เก่งไทยเหมือนกันเนาะเก่งภาษาไทยใช้ True Money ด้วย ใครเป็นประชาชนทักมาหน่อยเดี๋ยวแบ่ง100 บาท ใครขาดแคลนเงินทักมาได้นะคะ 2,000 บาทใจบุญค่ะ เหมียวบอกให้คนที่โดนมิจี้คืออาจารย์ค่ะ <laughs> ฉันคือพี่จีซูไม่มีเงินค่ะขอเบอร์โทรพี่ <laughs> ซื้ออยากแจกเงินโอ้งงไปหมดเนาะ ใครต้องการแลกเงินโอนไหมคะเขาอยากได้เงินสดส่งเลขบัญชีมาเลยค่ะ โอเคอ่ะหมดเวลาจบนะคะจบแล้วเนาะนะคะพอเพียงค่ะทุกคนกำลังเมามันนะเนาะนะคะตกลงมีใครได้ไหมคะเนี่ยมีใครได้ตามเป้าหมายไหมคะเนี่ย5 นาทีเกินไหม เกิน5 นาทีไปหมดแล้วนะคะเพราะนั้นไม่ได้อะเนาะนะคะแต่เห็นความพยายามของทุกคนมากเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มออกเป็น8กลุ่มนะคะก็จะเริ่มต้นด้วยการนับก็แล้วกันนับ1 ถึง 8นะคะใครได้เลขอะไรเราก็จำไว้ในใจนะคะเริ่มที่ เนาะคราวนี้ค่ะให้เลือกหัวหน้ากลุ่ม1คนค่ะ ในกลุ่มของเราแนะนำตัวทำความรู้จักเลือกหัวหน้ากลุ่ม1คนค่ะ แล้วก็นับจำนวนสมาชิกกลุ่มด้วยนะว่ากลุ่มเรามีสมาชิกกี่คนนะคะ กลุ่ม C ค่ะหัวหน้ากลุ่มค่ะได้มาแล้วนะคะหัวหน้ากลุ่มนะคะเรามีหน้าที่เนาะควบคุมดูแลสมาชิกกลุ่มนะคะช่วยกระตุ้นให้ได้ ตอบคำถามใช้ความคิดกันครบทุกคนนะคะช่วยดำเนินการให้กลุ่มเราแบบได้ตามเป้าหมายของกิจกรรมนะคะพวกเราปรบมือให้หัวหน้ากลุ่มด้วยนะคะนั่งลงได้ ค่ะนั่งลงได้ค่ะ คราวนี้นะคะในอำนาจของหัวหน้านะคะให้เราเลือกเลยค่ะหัวหน้าเลือกเป็นตัวแทนโฆษกของกลุ่มนะคะเป็นผู้นำเสนอของกลุ่มเรานะคะหัวหน้ามีอำนาจเพราะฉะนั้นเลือกแล้วก็ห้ามปฏิเสธนะคะหัวหน้าเลือกเลยค่ะโฆษกประจำกลุ่มนะคะเป็นผู้นำเสนอของกลุ่มเราเลือกได้แล้วยืนขึ้นได้เลยโฆษกยืนขึ้นได้เลยค่ะ หัวหน้าเลือกใครคนนั้นยืนขึ้นเลยค่ะ นะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกลุ่มเรา นะคะคราวนี้ค่ะคำถามก็คือเพราะอะไรครั้งนี้ถึงไม่มีใครตกเป็นเหยื่อของมิจี้เลย พวกเราคิดว่าเพราะอะไรถึงไม่มีใครตกเป็นเหยื่อของมิจี้เลย นะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันระดมความคิดนะคะลงในกระดาษของแต่ละกลุ่มนะคะเพราะอะไรถึงไม่มีใครตกเป็นเหยื่อมิจี้เลยในครั้งนี้ นะคะจะดีมากถ้าทุกคนได้ออกความคิดเห็นนะคะหัวหน้ากลุ่มช่วยกระตุ้นได้นะคะยิ่งเยอะยิ่งดีมีเหตุผลยิ่งเยอะก็ยิ่งดีค่ะ เพราะอะไรครั้งนี้ถึงไม่มีใครตกเป็นเหยื่อมิจจี้ครั้งนี้ก็คือที่เรา คุยกันใน Open Chat เมื่อกี้นะคะ
คือเรามองว่ามัน การเมื่อกี้นะครับมันเหมือนเป็นแค่สถานการณ์จำลองสมมุติขึ้นมาซึ่งทุกคนเนี่ยได้รับบทบาทของตัวเองว่า อะไรบ้างอย่างเช่นมิจฉาชีพต้องพยายามหลอกและก็ประชาชนเนี่ยก็พยายามที่จะไม่เชื่อซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีมิจฉาชีพมาหลอกเหมือนทุกคนรู้อยู่แล้วก็เลยที่จะไม่โดนแล้วก็มิจฉาชีพเนี่ย มีการใช้คำพูดที่อาจจะไม่น่าเชื่อถือและในส่วนของประชาชนเนี่ยก็มีเหมือนแบบ เขาก็มีภูมิคุ้มกันส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็เหมือนยังไงอะแบบ แป๊บนึงนะ ผ่านไปเหมือนเขามีประสบการณ์ที่เคยผ่านแล้วเป็นแบบเหมือนมิจฉาชีพก็ใช้แค่เรื่องราวที่ออกในข่าวเยอะ ประชาชนก็มีประสบการณ์ร่วมด้วยแล้วก็อย่างเช่น Taylor Swift พูดไทยได้อะไรเงี้ยก็คงไม่มีใครเชื่อหรือว่า7แต้มร้อย700แต้มบุญแลกกับ700บาทก็คงไม่มีใครเชื่อครับก็ประมาณนี้ครับ
สำหรับข้อที่แตกต่างนะคะ พวกหนูคิดว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ค่ะ รู้ทันรู้เท่าทันค่ะ แล้วก็มันดูจากข่าวสารด้วยเห็นเป็นตัวอย่างมาเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมโอเคค่ะ
เราจะเห็นว่าเวลาเรามีสตินี่สำคัญเนาะแต่ว่าตอนไม่มีสติจะเป็นไงล่ะครับตอนที่เราไม่มี ข้อมูลล่าสุดไหมข้อมูลล่าสุดเนาะคิดว่านักศึกษาที่เราบอกว่าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยเราว่าเคยมีใครโดนบ้างไหมอย่าง ในนี้มีจากราชภัฏใช่ไหมจากมช.คิดว่ามีไหม มีใช่ไหมได้ดูข่าวอ่านข่าวปะ มีแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นการมีสติก็สำคัญมากใช่ไหมครับโดยเฉพาะ จะมีสติได้ก็ต้องเอ๊ะให้เป็นใช่ไหมคิดให้ทันนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะช่วยกันอย่างมากเลยนะครับแล้วในเหตุการณ์ต่อไปนี้เนาะว่าจะทำยังไงเพื่อให้เรารู้ว่าอันนี้มีสติหรือไม่มีสตินะครับเดี๋ยวจะมีกรณีศึกษาให้เรานะครับสิ่งที่เราจะต้องแข่งกันแต่ละกลุ่มนะครับเราจะแข่งกันระดมความคิดเนาะออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับหนึ่งรอบจะให้เวลา3นาทีระดมความคิดออกมาให้ได้มากที่สุดเนาะ เช่นการที่เราเชื่อคนอื่นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราคิดอะไรอยู่บ้างลองยกตัวอย่างได้ไหมที่เราเชื่อว่าเขาจะให้เงินเรา3เท่าเนี่ยเราคิดอะไรอยู่ เราอยากได้คิดอะไรอีก เอาเราโลภใช่ไหมเป็นเพราะอะไรอีก ไม่รู้อะเนาะถ้าเกิดไม่รู้นี่แปลว่าอะไรไม่ทันและไม่ทันความคิดตัวเองแต่ทำไปแล้วใช่ไหมครับเช่นถ้าคนที่อยากได้ก็ต้องรู้ว่ามันต้องมีโอกาสแหละที่มันจะได้ใช่ไหมเราเป็นโชคดีของเราแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมีความคิดออกมาเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีกรณีศึกษาให้พวกเรานะครับแข่งกันระดมความคิดออกมาให้ได้มากที่สุดเนาะจะเขียนด้านหลังก็ได้นะครับคุณหัวหน้ากลุ่มก็อาจจะเล่าให้ฟังว่าในนี้ นะรายละเอียดเป็นยังไงแล้วก็ให้เราเขียนระดมความคิดออกมานะครับให้ได้มากที่สุดเนาะ ว่าเอ๊ะพอเราเป็นแบบนี้เนาะเหตุการณ์นี้เราทำแบบนี้เนี่ยมันมาจากความคิดอะไรของเรานะครับ งั้นขอเชิญตัวแทนแต่ละกลุ่มมารับข้อที่1ไปเลยนะครับข้อที่1เนาะครับ เชิญเลยครับ
ตัวแทนมารับ ตัวแทนมารับได้เลยค่ะ
นั้นย้ำนะคะว่าระดมความคิดออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะเยอะที่สุดนะคะความคิดอะไรหรือมุมมองแบบไหนที่ทำให้ไม่มีสติสัมปชัญญะในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ สิ่งที่เราจะระดมคือความคิดอะไรมุมมองอะไรนะคะจากกรณีนี้เนาะนักศึกษาใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันเล่นเกมออนไลน์จนส่งผลกระทบต่อการเรียนสุขภาพและความสัมพันธ์กับครอบครัว คิดว่านักศึกษาคนเนี้ยเขามีความคิดอะไรหรือมีมุมมองแบบไหน นะคะ เพราะอะไรเขาคิดอะไรเขาถึงทำแบบนี้นะคะเขาคิดอะไรเขาถึงใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันเล่นเกมออนไลน์จนส่งผลกระทบต่อการเรียนสุขภาพและความสัมพันธ์ค่ะ หมดเวลาค่ะวิ่งมาส่งที่พี่ปุ้ยได้เลย
เขียนหมายเลขกลุ่มไปด้วยนะคะ
นะคะ เขียนหมายเลขกลุ่มแล้ววิ่งไปส่งที่พี่ปุ้ยได้เลยค่ะรวดเร็วกลุ่มแรกที่ส่งคือกลุ่ม4นะคะกลุ่ม8มาแล้วค่ะ โอ้รวดเร็วกันมากพวกเรา นะคะแล้วเดี๋ยวรับกระดาษไปเพิ่มสำหรับข้อต่อไปนะคะข้อนี้วอร์มข้อมือความคิดที่เราตอบมาส่วนมากนะคะ เป็นด้านบวกหรือด้านลบ นะคะ ข้อแรกเนาะส่วนข้อที่2ค่ะเราจะดูว่าความคิดที่เราตอบมาเนี่ยส่งผลต่ออารมณ์ต่อพฤติกรรมอย่างไรบ้าง นะคะความคิดที่เราตอบมาทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะส่งผลต่ออารมณ์หรือพฤติกรรมอย่างไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นของตัวเองของครอบครัวของสังคมหรือของชีวิตเลย นะคะเราจะตอบคำถาม2ข้อนี้กันนะคะจากคำตอบของพวกเรานะคะ ตอนนี้เราจะพิจารณาคำตอบของเราในกระดาษสีชมพูเนาะที่เราได้รับกลับไปค่ะว่าความคิดที่เราตอบมาจากสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะส่วนมากเป็นความคิดด้านบวกหรือเป็นความคิดด้านลบ นะคะและข้อที่2นะคะความคิดเหล่านี้ที่เราระดมกันมาในข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยค่ะส่งผลต่ออารมณ์อย่างไรบ้างส่งผลต่อพฤติกรรมอย่างไรบ้างนะคะทั้งของตัวเองครอบครัวสังคมหรือว่าชีวิตภาพรวมอย่างไรบ้าง
ผลคือทำให้เราเนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจครับ โดนกีดกันจากสังคมเป็นคนก้าวร้าวแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่มีสติในการทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เหมือนจะช ทำตัวเป็นเหยื่อ มองว่าตัวเองเป็นเหยื่อครับ
อืม
ก็เห็นแก่ตัว ชอบโทษคนอื่น กระทบต่อความสัมพันธ์ แล้วก็ห่างเหินครับกับครอบครัว
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ของหนูจะเป็นพฤติกรรมด้านลบนะคะ
ที่แตกต่าง
จะเป็นการโทษตัวเองว่า ทำไมเราไม่มีเหมือนคนอื่นทำไมพ่อแม่เราไม่รับผิดชอบตัวเรา ขนาดนั้น
ค่ะโอเคเป็นลักษณะการคิดโทษตนเองเนาะค่ะ คราวนี้ค่ะให้เราเปลี่ยนเนาะความคิดเดิมนะคะเดี๋ยวพี่ปุ้ยแจกกระดาษสีเขียวให้ใช่ไหมคะนะคะให้พวกเราลองพยายามเปลี่ยนความคิดเดิมที่มันเป็นความคิดด้านลบเนาะนะคะให้เป็นความคิดด้านบวกค่ะนะคะเราก็เขียนความคิดเดิมเนาะแล้วก็เปลี่ยนใหม่คิดเป็นด้านบวกเนี่ยจะคิดยังไง นะคะเนาะระดมออกมาให้ได้เยอะที่สุดเลยค่ะเขียนในกระดาษแผ่นสีเขียวนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะความคิดด้านบวกอย่างเช่นเราเล่นเกมแบบที่เราควบคุมเวลามันก็จะทำให้ไม่กระทบอย่างอื่นนะ แบบนั้นนะคะหรือว่าแทนที่จะเล่นเกมเยอะขนาดนี้เนี่ยเราเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก็น่าจะมีประโยชน์นะอย่างเช่น
ไปวิ่งดีกว่าเห็นเขาวิ่งกันเยอะเลย
เป็นต้น
ความคิดที่มันเกิดขึ้นนะคะถ้ามันเป็นมุมมองความคิดด้านดีหรือว่าด้านบวกเนี่ยนะคะเวลาที่เราคิดแบบนั้นปุ๊บมันก็จะส่งผลมาถึงพฤติกรรมของเราด้วยนะคะจากพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยเราพฤติกรรมที่เราแสดงออกมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเช่นถ้าเราคิดว่าที่พ่อแม่บ่นเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่เป็นห่วงเราพอเราคิดแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมคะแทนที่เราจะไปโพสต์ข้อความบ่นด่าหรืออะไรพวกนี้เราก็จะอ๋อ ไม่ทำพฤติกรรมเหล่านั้นค่ะ
อย่างไรอธิบายได้ไหม
ก็คือในตอนแรกในใบที่อาจารย์ให้ทำครั้งแรกใช่ไหมคะพวกหนูรู้สึกว่า คิดมันได้ข้อน้อยกว่าค่ะแล้วพอเป็นในมุมมองที่เป็นบวกรู้สึกว่าเพื่อนๆช่วยกันพูดแล้วก็พูดออกมาไวจนแบบรู้สึกว่าเขียนไม่ค่อยทัน
คิดว่าเพราะอะไรคะคิดว่าเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าน่าจะกลุ่มพวกเรามีแต่คนความคิดพลังบวกหรือเปล่า
ปรบมือให้กับกลุ่มนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่เรากำลังเรียนรู้กันเราเรียนรู้กัน3เรื่องเนาะว่าเรารู้ทันใช่ไหมครับการใช้สื่อเหล่านี้ไหมใช่ไหมครับเรามองในแง่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับรวมไปถึงเรามีความคิดอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการพึ่งพาตัวเองเนาะส่วนที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าใครคิดบวกคิดลบได้มากกว่าแต่อยู่ตรงที่ว่าเรารู้ทันหรือเปล่าใช่ไหมว่านี่เรากำลังคิดอะไรเพราะว่าคิดบวกก็ส่งผลแบบหนึ่งคิดลบก็ส่งผลแบบหนึ่งเนาะใครจะคิดบวกได้เยอะใช่ไหมครับโอ้คิดลบไม่ออกเลยอ่ะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้หรือใครจะคิดลบเยอะๆโอ้คิดบวกยากจังเลยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่อยู่ที่ว่า เรากำลังคิดอะไรอันนี้คือส่วนที่สำคัญเนาะหรือแม้แต่กลุ่มนี้ใช่ไหมครับที่เพื่อนบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่าเหตุการณ์ที่มันแย่ๆเนี่ยเราคิดให้เป็นบวกเนี่ยบางทีมันยากมากใช่ไหมแต่พอลองคิดดูมันก็ช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์และมันขึ้นอยู่กับความคิดของเราต่างหากเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมครับเนาะให้เรามีสติมากขึ้นก็ต้องเริ่มรู้ก่อนว่าเราคิดอะไรใช่ไหมถ้าเราอยากจะมองโลกในแง่ดีเราก็ต้องฝึกที่จะเปลี่ยนไงความคิดที่มันลบๆของเราที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วมันก็ไม่ค่อยเป็นบวกเนี้ยให้มันเป็นให้มันเป็นบวกเนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะและที่สำคัญจะพึ่งพาตัวเองได้ก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองใช่ไหมโดยเราอาจจะเริ่มเปลี่ยนจากความคิดของเราก็ได้จากเดิมเราอาจจะคิดว่า โอ้ฉันยังทำอะไรไม่ได้หรอกฉันช่วยได้นิดเดียวใช่ไหมแค่เราเปลี่ยนความคิดใหม่ใช่ไหมครับว่าเราก็ช่วยได้อะใช่ไหมเราก็อาจจะเริ่มทำบางอย่างเพิ่มขึ้นถึงแม้ปัญหามันอาจจะยังอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหมครับอยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนความคิดอะไรของตัวเองจะเปลี่ยนการกระทำอะไรของตัวเองเนาะทักษะพวกนี้ใช่ไหมครับนะที่เราจะใช้ได้มันก็จะเริ่มต้นจากการที่เรามี การรู้ทันตัวเองเนาะเหมือน Open Chat เมื่อกี้เราตั้งหน้าตั้งตาเลยเดี๋ยวที่เข้ามาทั้งหมดนี้มันหลอกเราแน่ๆใช่ไหมเราก็จะตั้งตัวละว่าสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่เชื่อใช่ไหมอันนี้ขนาดเท่าที่เรารู้นะเรายังต้องตั้งสติขนาดนี้เนาะไอ้ส่วนที่เราไม่รู้นี่ยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมครับรวมไปถึงเนี่ยจะมองโลกในแง่ดีก็ไม่ได้แค่บอกว่าให้มองโลกในแง่ดีแต่เราต้องฝึกในการเปลี่ยนความคิดตัวเองเนาะพออ่านใบสีชมพูสีแดงเนี้ยพออ่านปุ๊บอารมณ์เป็นไง เกิดอารมณ์อะไรขึ้นบ้าง อารมณ์หัวร้อน หัวร้อนด้วยใช่ไหม เบื่อด้วยเศร้าด้วยหงุดหงิดด้วยเนาะแต่พอเปลี่ยนมาอ่านในตัวที่มันเป็นในกระดาษสีเขียวใช่ไหมอารมณ์ของเราก็เปลี่ยนไปด้วยเพราะว่าอารมณ์มันเป็นตัววัดไงว่าความคิดเราเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกอะไรเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องฝึกในการรู้ตัวเองใช่ไหมครับเนาะแล้วถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเนี่ยครับความคิดแล้วก็การกระทำของเราเนาะ งั้นให้ทายดีกว่าที่ทำกิจกรรมมาตั้งแต่เช้าเนี่ยกำลังฝึกให้เรามีทักษะในการเปลี่ยนส่วนไหนล่ะฮะ ก็คือความคิดของเราเนาะความคิดจะฝึกเปลี่ยนได้เราก็ต้องฝึกบ่อยๆใช่ไหมครับนะไม่ได้คิดอย่างเดียวคิดให้เยอะๆบ่อยๆแต่ว่าคิดเยอะในที่นี้คือคิดให้เห็นทางเลือกไม่ได้เป็นคนคิดมากนะแต่ให้เราคิดเห็นทางเลือกมากๆเพราะว่าคิดอันแรกๆมันจะเป็นด้านลบส่วนมากแต่ถ้าพอเราเริ่มคิดด้านลบจนหมดแล้วมันจะเริ่มกลายเป็นความคิดด้านบวกนะครับเพิ่มมากขึ้นเนาะอันนี้ก็จะฝึกให้พวกเรามีทักษะในการเปลี่ยนแปลงความคิดเพื่อให้รู้ตัวเองมากขึ้นมองในแง่ดีมากขึ้นแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นเนาะ ดูคะแนนดีกว่าเนาะกลุ่ม2กลุ่มนี้เขาบอกโอ้ยเขาคิดด้านหลังได้เยอะเลยเนาะมาดูคะแนนรวมของเขาดีกว่านะครับ 4เนาะกลุ่ม4อยู่ไหนครับอยู่นี่เนาะก็จะได้93คะแนนนะครับปรบมือให้กับทั้ง3กลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยว